นามัตถุรัตนตยสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยทั้งสาม ก็ เจริญธรรมเพื่อนสาธมิก เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านเจริญพร เวลาใดทำใจให้ผ่องแผ้ว เหมือนได้แก้วมีค่าเป็นราศี เวลาใดทำใจให้ราคี เหมือนมณีแตกหมด ลดราคา อย่างไรเสียก็ให้รักษาใจ ทุกๆวัน เพราะใจนี้เป็นสิ่งมีค่า เป็นภาชนะรองรับบุญ บุญที่เกิดขึ้นกับใจ ทำให้ใจนั้นเป็นกุศล เรียกว่ากุศลจิต จิตที่มี โสภณะเจตสิก มีสภาวะธรรมที่เป็นกุศลเกิดเลื่อนเกิดร่วมด้วยจิตตุบาทนั้นก็เรียกว่ากุศลจิต ในขณะเดียวกันจิตใด มีอกุศลเจตสิกเกิดขึ้นร่วมด้วย เป็นไปพร้อมกันเกิดดับพร้อมกันจิตนั้นก็ชื่อว่า อกุศลจิต อกุศลจิตตุบาท ให้รักษาใจให้ดีสองอย่างนี้ก็จะ แย่งชิงพื้นที่หัวใจของเรา ในบางคราวก็กุศลจิตเกิดบางคราวอกุศลจิตก็เกิด บุคคลใดใครคนหนึ่งก็แล้วแต่ ทำกุศลจิตให้เกิดได้โดยมาก ชีวิตเขาก็มีสาระมีประโยชน์ มีสาระ แล้วกุศลนั้นเป็นสาระ ในขณะเดียวกัน หากบุคคลใดให้อกุศลจิตไปได้มาก ก็ขาดสาระของชีวิตไป แม้เขาจะเข้าใจว่าทำที่สิ่งที่เป็นสาระก็ตามแต่จะขาดสาระในส่วนที่เป็นกุศลนั้นไปโดยสภาวะ หลายวันก่อนก็พูดในเรื่อง ของ ความอกตัญญู ซึ่งก็มีในบุคคล ที่มีกิเลส ก็ยกตัวอย่าง ทุตตกุมารทุตตกุมารีเรื่องในชาดกต่างๆหรือในปราณ ที่ไปของา ช้างพระโพธิสัตว์ก็หลายเรื่องนะ เรื่องหนึ่งก็หลายวัน ใช้ระยะเวลาพอสมควร ก็เกี่ยวเนื่อง ย้ำเตือนได้หลายเรื่องด้วยกัน แต่ชื่อที่จะปรากฏพบเห็นก็คือท่านพระเทวทัต ท่านพระเทวทัตเนี่ย ก็มีชื่อ ในส่วนของการทำเหตุการณ์ใหญ่ๆทำสังฆเภทโลหิตตุบาทเป็นต้น วันนี้จะนำเรื่องราวประวัติที่มีส่วนเกี่ยวเนื่องกับท่านมากล่าวว่าท่านมี อัตชีวประวัติต่างๆก็หมายความว่าเกี่ยวเนื่องกับ บุคคลสำคัญสำคัญใครบ้างเรื่องราวปรากฏอยู่ในเรื่องของ เทวทัตวัตถุนะโยม อยู่ในขุททกนิกายธรรมบท วันนี้อัญเชิญเนื้อความจากตรงนั้นมา ในขุททกนิกายธรรมบท เราจะได้รู้รายละเอียดต่างๆด้วยเรื่องในปัจจุบันในอดีต แล้วก็เรื่องราวที่พระพุทธเจ้าทรงปรารภเชื่อมในชาดก มาเป็นเครื่องพินิจพิจารณาพิเคราะห์แล้วก็ใคร่ครวญ พระศาสดานิประทับอยู่ที่พระเชตวันปรารภพระเทวทัต มีคาถาอยู่ว่าอิทะตปฏิเปจตปฏิเป็นต้น คือเร่าร้อนทั้งในโลกนี้ละไปแล้วก็เดือดร้อน เดือดร้อนในโลกนี้ด้วยละไปแล้วคือตายจากโลกนี้ก็เดือดร้อนด้วยจริงคาถาก็ยาวนะ อันนี้เนื้อความเบื้องต้นก็จะเป็นอย่างนี้ ท่านปรารภพระเทวทัตนี่บวชตั้งแต่เมื่อไหร่ เรื่องพระเทวทัตพระศาสดานี่ตรัสชาดก หลายชาดกอย่างปรารภพระเทวทัต ผู้ประทุษร้ายมิตรผู้อกตัญญูต่างๆเรื่องราวเนี่ย ก่อนหน้าที่จะถูกแผ่นดินสูบ โดยย่อมีดังต่อไปนี้โยม จะเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องราว ตั้งแต่ ปรารภจนถึงถูกเข้าไปในแผ่นดินธรณีสูบ เมื่อพระศาสดาอาศัยนิคม ที่ชื่อว่าอนุ ปยะแห่งมัลละกษัตริย์ ประทับอยู่ที่อนุปิยะ อัมพวัน ในวัน รับพระลักษณะ แห่งพระตถาคตนั้นเทียว พระตระกูลญาติแปดหมื่น มอบโอรสแปดหมื่นให้ โดยคำว่าสิทธัตถกุมารจงเป็นพระราชาก็ตามจะเป็นพุทธเจ้าก็ตาม จะมีกษัตริย์ แวดล้อมเป็นบริวารไปนี่ก็คือตอนที่ วันถวายพระนาม นั้นมีในหลังที่พระพุทธเจ้าประสูติแล้วตอนนั้นเป็น พระโอรสอยู่นะโยม พระประยุรญาติต่างๆก็ มอบกษัตริย์เป็นบริวาร แปดหมื่นนะโยมไม่ใช่น้อยนะอีกแค่สองหมื่นก็จะพอแสนนะ เมืองใหญ่นะเมืองกรุงกบิลพัสสากยะ เมื่อพระโอรสเหล่านั้นผนวดทีนี้ตอนที่พระพุทธเจ้า ผนวดแล้ว เหล่าสักยะต่างๆก็ผนวดตามโยม ไม่น้อยนะเป็นหมื่นเหมือนกันนะเฉพาะตอนที่พระพุทธเจ้าผนวด ออกไปเนสกมแล้วเนี่ย ตอนนั้นพระองค์ลำพังพระองค์เดียวหกปีหลังการตรัสรู้แล้วก็ประกาศ ธรรมเทศนา ก็มีนะบุคคลที่บวชเข้ามาเนี่ยมากมายการบวชในยุคนั้นนะเป็นเอหิภิกขุก็มีเยอะนะโยมนะ เอหิภิกขุอุปสัมปทาคือบวชด้วยพระพุทธเจ้าตรัส พระโอวาท นะ ประทานการบวชให้เองเป็นอุปัชฌาย์เองนะโยม เป็นอุปัชฌาย์เอง เรียกว่าเอหิภิกขุ ท่านจะตรัส ตรัสว่ายังไงพระองค์ทรงทอดพระเนตรบุคคลที่ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย เป็นเอหิภิกขุ แล้วเหยียดพระหัตถ์ขวาโยม ซึ่งมีสีดุจทองออกจากระหว่างผ้าบางสกุลอันมีสีแดง เปล่งพระสุรเสียงกังวานดังเสียงพรหมว่า เอหิภิกขุจระพรหมจริยังสัมมาดุกขสะอันตกิริยายะ เธอจงเป็นภิกษุเถิด จงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อ ทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด พร้อมกับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเพศคฤหัสถ์ของ ผู้ มุ่งอุปสมบทนั้นก็อันตรธานไปคือหายไปเลยโยมนะเพศคฤหัสถ์ผมเผ้าต่างๆหนวดเขาหายหมดเลย เครื่องแต่งกายก็หายไปด้วย บรรพชาอุปสมบทนั้นสำเร็จผู้นั้นเป็นผู้ ปรงผมห่มผ้ากาสายะ คือนุ่งผ้าผืนหนึ่ง พระอันตรวาสกห่มผ้าผืนหนึ่งคือพระอุตรางสงพาดไว้ที่ จะงอยบาปด้วยผ้าอีกผืนหนึ่ง ก็คือผ้าสังฆติ นี่รูปแบบนี้นะเหตุนี้ละมั้งนั่นก็ถือว่าได้พาดสังฆติในปัจจุบันนี้ใน สังคมนะ พระสงฆ์ในในสยามประเทศเราก็นิยมนะพาดผ้าสังฆติไว้ เรียกว่าก็มีรูปแบบมาจากโบราณเหมือนกันนะ ตามคำที่ท่าน ยกมา มีบาตรดิน ที่มีสีเหมือนดอกอุบลเขียวคล้องไว้ที่บ่าข้างซ้าย นี่ลักษณะของผู้บวชที่พระพุทธเจ้าเป็นอุปัชฌาย์นะพระพุทธเจ้าตรัสว่าเอหิภิกขุ เป็นต้นเนี่ย เพศคฤหัสถ์หายไปเพศบรรพชิตปรากฏ แล้วก็มีบาตรดินสีเหมือนดอกอุบลคล้องไว้ที่จะงอยบ่ายข้างซ้าย ภิกษุนั้น กำหนดรู้เฉพาะแล้วด้วยบริขารแปด มีบริขารแปดมาสวมกาย มีอยู่ใน ครอบครองของตน นี่ก็เป็นเรื่อง พิเศษนิดหนึ่งของพวกบุคคลที่บวช เฉพาะพระพุทธเจ้านะโยมแบบนี้ก็เรียกว่าพระพุทธเจ้าบวชให้โยมไม่ต้องไปสวดกรรมวาจา เข้าโบสถ์เข้าสีมา มีพระนั่งอันดับไม่ต้องโยมพระพุทธเจ้าบวชให้เลยแล้วก็เป็นพระบวชเยอะไหมมีเยอะนะคนที่บวชด้วยเอหิภิกขุเนี่ย มีเป็นหมื่นนะโยม มีเป็นหมื่นเฉพาะตอนที่บวช ให้ยสะกุลบุตรจันทปัญจวัคคีย์ก็ห้ารูปแล้วนั่นก็เอหิภิกขุ ตอนที่พรรษาแรกพรรษาที่หนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นก็มียสะกุลบุตร บวชกับสหายอีกห้าสิบห้ารวมกันนะเป็นหกสิบองค์นี่ก็บวชด้วยเอหิภิกขุ อุปสัมปทา แล้วบวชให้กับ สักยะตระกูลตอนที่ส่ง ส่งทูตเนี่ยไป ทูลพุทธเจ้าให้เสด็จกลับกรุงกบิลพัสพระเจ้าสุโธทนะนี่ปรารถนาจะเห็นพระโอรสของพระองค์ เห็นพุทธเจ้าก็ให้บริวารไปส่งไปทีละพันละพันอยู่ พันคนอมาตย์เก้า เก้าคนด้วยกัน ไปทูลขอพุทธเจ้าเสด็จกลับกรุงกบิลพัส นั่นมีบริวารไปพันหนึ่งแต่ละองค์แต่ละกลุ่มไปทุกงวดนะโยมนะ บวชหมดเลยโยมนะโยมแบง บวชหมดเลย ไม่ได้กลับมาเลยเงียบเลย ไม่มาก็ส่งไปอีกนะโยมบีนะ พุทธเจ้าส่งไปอีก ทีละพันละพันละพัน ไม่พุทธเจ้าดิพระเจ้าสุโธทนะ ส่งไปเก้าพัน บวชหมดเลยโยมบวชด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทานี่นะ พุทธเจ้าบวชให้เป็นบรรลุเป็นพระอรหันต์หมด แล้ว ชุดสุดท้ายคือ มีพระ การุทายีตอนนั้นเป็นอมาตย์ ก็เป็นชุดที่สิบ ไปกับบริวารอีกพันหนึ่ง ก็ได้บวชเหมือนกันแล้วก็ยังสามารถทูล ให้พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จกลับกรุงกบิลพัสได้ด้วยอันนี้ก็เป็นผู้ที่เป็นผู้พิเศษนะ ก่อนหน้าที่จะไปก็ขอพรพระเจ้าสุโธทนะไปแล้วว่า ข้าพระองค์ได้บวชจะไปจะทูลพุทธเจ้าให้กลับมาซึ่งก็ได้รับ ความยินยอมจากพระราชา อันก็พูดถึงว่าเป็นหมื่นนะ เป็นหมื่นองคุลิมานนี่ก็บวชด้วยเอหิภิกขุนะโยม องคุลิมาน ก็ใช่ สรุปแล้วจำนวนเนี่ยนะเยอะมากนะ หลักหมื่น แต่ที่บันทึกไว้ในพระวินัยเนี่ย ยกตัวอย่างมาในอรรถกถาก็บอกว่า เอหิภิกขุ จำพวกเดียวก็หาไม่เขาบอกอย่างนี้นะจำนวนนี่มีเยอะมาก ท่านบอกว่า บริวารของ เสลพราหมณ์ที่บวชด้วยนะอีกสามร้อยเสลพราหมณ์ก็บวชนะบริวารสามร้อยนี่ก็ใช่เอหิภิกขุเหมือนกัน พระมหากัปปินะบริวารอีกพันหนึ่งนี่ก็เอหิภิกขุอุปสัมปทา และกุลบุตรกบุงกรุงกบิลพัสอีกหมื่นที่ว่าไปเมื่อกี้นี้ พวกปรา ปรายะนิกพราหมณ์พราหมณ์ผู้แสวงหาที่พึ่งออกจากภพนี่ก็อีก หนึ่งหมื่นหกพัน รวมแล้วตั้งแต่ต้นเนี่ยคนที่บวชด้วยเอหิภิกขุเนี่ย สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ท่านก็กล่าวไว้อย่างนี้และยังมีที่มาที่พระอุบาลี มิได้แสดงไว้ในบาลีวินัยปิฎกอีก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ท่านก็ว่าไว้อย่างนี้นะจำนวนตัวเลข ภิกษุ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด เหล่านี้พระอรรถกถาจารย์กล่าวไปแล้วเพราะ ท่านพระอุบาลีเถระแสดงไว้ในบาลีวินัยปิฎกแล้วนั้นโอ้แสดงไว้แล้วนะไม่ได้ มาแสดงไปด้วย นี่ก็มีเพิ่มมาอีกต้องพันสาม เยอะโยมนี้ท่านพยายามจะรวบรวม พันสามนี่มาจากไหนมาจากกลุ่มภัททวัคคีย์ด้วย รวมกับ หกสิบรูป ที่บรรลุ ครั้งแรกพรรษาแรก ชฎิลอีกพัน พันคนพันรูปด้วยกัน พันแล้วก็ บริวาร ของอาคาสาวกทั้งสองนี่สองร้อยห้าสิบ บวกพระองคุลิมานอีกหนึ่งอันนี้นะ รวมกันทั้งหมดก็เป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด รูป บวชด้วยเอหิภิกขุโยมเนี่ยนี่คือจำนวนนายกมาพูดให้ฟัง นั้นผู้ที่บวชตามพระผู้มีพระภาคเจ้า เยอะมากโยมด้วยพระองค์บวชให้มันก็นับไม่ถ้วนนะนะ มากมายแต่อย่างไรเสีย บวชก็มีหลายวิธีหลายอาการที่พระองค์ทรงอนุญาตการบวชด้วยเอหิภิกขุนี่เป็นวิธีหนึ่งหนึ่งในแปดโยม การบวชมีแปดวิธี นี่เป็นหนึ่งในแปดและการบวชด้วย ยติจตุตกรรมวาจาก็เป็นหนึ่งในแปดเหมือนกัน หนึ่งในแปด ก็มีหลายประการด้วยกันวันหน้ามีโอกาสจะมาพูดให้ฟังเรื่องของการบวช แต่พูดถึงว่าพระประยุรญาติต่างๆก็บวชตามพระองค์ มีเรื่องที่มาเกี่ยวเนื่องกับกษัตริย์ทั้งหกองค์อยู่ มีใครบ้าง มีภัททิยราชา อนุรุทธะพระอานนท์ อานนท์ภักขุกิมพิละเทวทัตมีชื่อดังนี้นะ ภัททิยะอนุรุทธะอานันทะภัคคุกิมพิละเทวทัตนะโยมช่วยจำด้วยนะ ช่วยกันจำโยมจำได้ไหมโยม เอออาจารย์จำคนเดียวก็พอแล้ว นะโยมเดี๋ยวค่อยถามอาจารย์เอา อย่างนี้เปล่าไม่ได้นะช่วยกันจำนะโยมนะ ช่วยด้วยนะอาตมาขี้ลืมนะ ให้โยมอยากจะให้นะช่วยศาสนาเนี่ย ให้ศาสนาส่งไว้อยู่ช่วยจำไว้นะถ้าโยมจำได้นานขนาดไหนศาสนาก็อยู่กับเราไปนานขนาดนั้นนะ เพราะพระสัทธรรมก็คือคำสอนนี่แหละ คำสอนถ้ามันเราจำและจับประเด็นได้แล้วมันคืออะไร ศีลสมาธิปัญญาในใจโยมปริยัติศาสนาก็อยู่ในใจเราไปขนาดนั้น เท่าที่ยังไม่เลือน ส่วนปฏิบัตินะโยมก็ทำอยู่ ในเรื่องของทานศีลภาวนา การถึงสรณคมต่างๆนี่ก็คือปฏิบัติปฏิเวทะก็จะได้ตาม ตามเหตุ เหตุนี้ ทรงได้เท่าใดพยายามเท่าไหร่ก็ควรจะขวนขวายฟัง ให้อยู่ เพราะศาสนามีสามอย่างนะโยมนะปริยัติศาสนาปฏิบัติศาสนาปฏิเวทศาสนา ปริยัตินั่นก็คือพระไตรปิฎกทั้งหมด การศึกษาเล่าเรียนพระวินัยพระสูตรพระอภิธรรมทั้งหมด ในส่วนเป็นคำสอน สมัยก่อนก่อนที่จะมีการบันทึกไว้ก็สี่ร้อยปีท่านก็ ส่งกันไว้ จากปากต่อปาก จากนั้นก็รู้ว่าปัญญาคนน้อยลง ไม่สามารถที่จะทรงไว้หมดก็เขียนไว้ในใบลานประมาณพอศสี่ร้อย ที่ศรีลังกา ก็สืบทอดมาตลอดคำสอนเนี่ย ที่พระเรียนกันท่องกันเนี่ยก็นี่นะพยายามจะทรงไว้ให้อยู่ ให้เกิดความเข้าอกเข้าใจสืบทอดกันไปเรื่อยๆ ให้อยู่ตนเองก็ได้รับประโยชน์คนอื่นก็ได้รับประโยชน์ส่วนญาติโยมก็พยายามขวนขวาย ในส่วนของญาติโยมกิจก็มีแต่ก็มาฟังธรรม ก็ถือว่าพยายามสืบทอดศาสนาเหมือนกันนะการฟังเนี่ยโยมนะเป็นการสืบทอดผู้แสดงก็ชื่อว่าสืบทอด ถ้ามีผู้กล่าวธรรมผู้ฟังธรรมอยู่ศาสนาก็เป็นไป เพราะคำสอนนี่มันเป็นไปไม่ว่าจะกล่าวธรรมที่ไหนจะตรงนี้ใต้ต้นไม้ ที่ไหนก็ได้แต่ถ้ามีการกล่าวธรรม คำสอนก็เป็นไป แม้โยมนำคำสอนเหล่านี้ไปคุยกันต่อที่บ้าน นี่บ้านที่เรือนก่อนหลับก่อนนอนนะที่ไหนก็แล้วแต่ คำสอนก็ชื่อว่า เป็นไปกับเรา เป็นไปกับเราตลอดมีการใคร่ครวญมีการพินิจพิจารณา เมื่อกี้กษัตริย์มีกี่องค์นะโยม เนี่ยพูดไปต้องยาวนานนะมีหกนะมีหกนะตัวตัวเลขก็จำแม่นจังนะ <laughs> ตัวเลขจำแม่น <laughs> แต่ถ้าหากว่าชื่อคนนี่จำยากเหมือนกันนะอาตมาบอกว่าชื่อคนจำยากนะยากนะทักชื่อโยมหมดทักไม่หมดมันเยอะนะ บางองค์เขาก็จำแม่นก็ต้องถามพระบางองค์นี่ชื่ออะไรแต่นี่จำหมดแล้วนะจำได้หมดแล้ว ทักทุกวันก็จำได้ แต่ทีนี้ชื่อเมื่อสักครู่นี้มีหกโยมจำไว้ก่อนก็ได้นะโยมถ้าไม่จำก็ฟังผ่านๆไปก่อน ให้พินิจพิจารณาไว้นะคุ้นๆไว้ ภัททิยะอนุรุทธะคู่กันอานันทะภัคคุคู่กันกิมพิละเทวทัตคู่กันจริงๆกษัตริย์ทั้งห้าเนี่ย ข้างต้นเนี่ยบรรลุธรรมหมดเป็นพระเทวทัต แต่ว่ากษัตริย์เหล่านี้ จะได้บวชยังไงวันนี้ไม่ทันแล้วโยมนะพวกนี้ก็คงจะต้องมาต่อตรงนี้แล้วกันนะนะเวลาหมดหมดเวลาให้รู้ว่าการบวช พระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ที่บวชให้กุลบุตรที่บวชเนี่ยมากมาย พระเจ้าสุโธทนะก็หวังว่านะให้กุลบุตรเนี่ย ใจของท่านนะคิดว่าให้คนมาบวชตามพุทธเจ้า แวดล้อมไปด้วยบริวารของท่านเหมือนกับพระปริญญานะคิดอย่างนี้แต่จริงๆคนเหล่านี้เนี่ยถ้าไม่มีอัธยาศัยจะไม่ได้บวชนะโยม หรือบวชแล้วก็ไม่ได้อยู่นานอย่างนี้ ท่านบวชแล้วได้บรรลุธรรมด้วยแสดงว่าต้องมีอัธยาศัยอยู่แล้ว ให้เกิดมาได้ได้พบพุทธเจ้าและได้บวชตามก็ถือว่าอัธยาศัยเก่าในอดีตมีการเกื้อกูล อนุเคราะห์ ทำให้ได้รับประโยชน์ในปัจจุบันแล้วก็เข้าถึงธรรมะของพระผู้มีพระเจ้า ดังปรารถนาที่ตั้งเอาไว้ในอดีตและอธิการที่ทำไว้อย่างยิ่งยวด เอานี้สมควรแก่เวลา บุญกุศลต่างๆที่ทำอยู่ทุกวัน เกิดความคุ้นเคยก็มีกำลังเรื่อยๆบุญกุศลใดทำต่อเนื่องสืบต่อเนื่อง บุญกุศลนั้นก็เรียกว่าเป็นอาจินกรรม หรือว่าพหุลกรรมทำบ่อยๆพหุลกรรมอาจินกรรมนี่ทำเป็นอุปนิสัยแล้วนึกถึงได้ง่าย เกิดขึ้นได้ง่ายในคราวใด จิตใจเรา อาจจะท้อแท้จิตใจเราอาจจะวุ่นวายเรามานึกถึงบุญของเรา ที่เราทำเนี่ยใจมันก็สงบนะโยมนะ เป็นความปลื้มใจ ก่อนจะหลับจะนอนก็ให้นึกถึง หลับไปก็บุญนะฝันเรื่องบุญยิ่งดีนะโยมนะฝันมามาวัดอย่างนี้นะมาฟังธรรมเนี่ยก็ยิ่งดี นะใจก็เป็นบุญตลอดตื่นมาก็สดชื่นกระปี้กระเป๋ามีเรี่ยวแรงในการทำมาหากินมีเรี่ยวแรงในการเจริญกุศลต่อเนื่องอ่า อันบุญกุศลต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ละวันแต่ละวันในวันนี้ก็ดีนะเป็นไปประรบรัตนตรัยขอบุญเหล่านั้นจงเป็นตบะ เป็นเดชะ พลวะปัจจัยนุนนำเพิ่มส่งให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมนำตนให้พ้นจากทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์คือพระนิพพาน จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จโดยทุกท่านทุกประการเทอญ